ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับผมวันนี้จะพามาชมเจ้าตัว EF 514T นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวพาดูรอบๆกันก่อนเนาะ คันนี้ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ยางหน้ายางหลังยางหลังนี่ยังดีอยู่นะครับยางหน้าอาจจะแบบโอ้โห ก็ยังพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้แต่ยางหลังนี่ดีเลยแหละ ด้านล่างนะครับไม่รั่วไม่ซึมเนาะ แล้วก็ที่นั่งคนขับครับผมนี่ จุดนั่งคนขับแล้วก็ด้านบนหลังคานะครับไม่แตกนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว รถพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ อุปกรณ์เสริมด้านหลังนะครับชุดอุปกรณ์เสริมผ่านหลัง สภาพตามสภาพเลยนะครับ ยางฝั่งนี้ครับ ก็โอเคครับเหมือนกันฝั่งโน้น แต่ยางหน้านี่ถือว่าแค่พอใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการขับขี่กันนะครับ เรามาดูฟีลลิ่งการขับขี่กัน ยกลอยได้นะครับไม่มีปัญหานะครับใบด้านหน้านี่ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ยกลงครับ ยกลงยกขึ้นปกตินะครับ พอวิดีโอครับมาทำงานปกตินะครับ ตรงนี้เคลียร์นะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีรั่วมีซึมเนาะ ไปครับลองขับดูครับตอนนี้ ดูการขับขี่นะครับ นุ่มๆนะเขาเกียร์นุ่ม เสียงตัวอุปกรณ์ด้านหลังนะครับมันกระทบกันนะครับ เราไม่ได้ใส่ ผ่านหลังนะครับ เติมหน้านะครับ ระบบเบรกก็ใช้งานได้ปกติครับถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับ เราจะเห็นจุดสังเกตนะครับล้อหน้าเหมือนจะซีลล้อหน้ารั่วหรือเปล่าครับ นี่ฮะที่ผมแจ้งนะครับว่าอย่างถ้าเกิดกรณีเงี้ยเราเก็บงานให้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทางร้านเราเก็บให้เนาะเก็บฟรีด้วย ก็สำหรับคันนี้นะครับ EF 514T นะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 1,861 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดนะครับส่วนราคาเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ 460,000 บาท แล้วก็ตัวนี้เข้าสินเชื่อได้นะครับเข้าสินเชื่อได้เนาะ เหมือนเดิมครับใบดันหน้าผานพรวนครับอันนี้เราฟรีให้แล้วก็บริการ นะครับตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึมนะครับแล้วก็ถ่ายของเหลวต่างๆอันนี้เราก็ฟรีให้เหมือนกัน ซื้อไปแล้วก็จบนะครับราคานี้ ถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งก็ต้องโอ้ใบดันหน้าผานพรวนก็ต้องซื้อแยกนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะ สำหรับลูกค้านะครับแล้วก็ร้านเรานะครับ ตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพครับอยู่โคราชเนาะ นี่ติดถนนมิตรภาพเลยครับ ลูกค้ามาดูรถเนี่ยสามารถลองได้ทุกคันนะครับอยากลองคันไหนมาลองได้เลยครับ เรามีพื้นที่ให้ลองไถลองขับนะตามสบายเลยเรามีช่างคอยดูแลนะครับผม ก็อยากให้ซื้อแล้วจบเลยนะครับ เพื่อความสบายใจเนาะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ